โด เรมี ลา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 โซลา โด เรมี ลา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 โดลา เล เลฟาโซ เลเลเลฟาโซ ฟา มีเร
โอ้ไม่รอจังหวะ
โด เรม
Key Signature ก็ไม่เขียน
ี ลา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 โซ
Clef ก็ไม่เขียน
ลา โด เรมี ลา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 โดลา เล เลฟาโซ เลเลเลฟาโซ เล เลมีฟามีเลโด ฟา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 มีเล
เออ
โด ฟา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 มีเล มี มี ม
ไปก่อนจังหวะอีก
ีเร มีลา ฟามี
ทำไมไม่เขียนตัวขาว
เล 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 โซ โด เรมี ลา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 โซลา โด เรมี ลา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 โดลา เล เลฟาโซ เลเลเลฟาโซ เล เล มีฟามีเลโด
มันมีบางอย่างบอก เยอะมากเกี่ยวกับพรสวรรค์ทางดนตรีของคุณซึ่งมันบอกว่าน้อยมากเพราะว่า คุณไม่สามารถ ร้อง ให้ตรงกับจังหวะได้โดยไม่มีคลิก หรือนี่อาจจะเปิดคลิกแล้วก็ไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะแต่ว่า ความถูกต้องของโน้ตก็ดีพอใช้ได้ ปัญหาก็คือว่ามันก็เป็นแพทเทิร์นในระบบที่ มันแทบจะไม่เป็นทำนองที่น่าสนใจเท่าไหร่ แล้วก็การร้องและการเข้ามาแล้วร้องแบบไม่ตรงจังหวะมันแสดงหลายอย่างมันบอกหลายอย่าง จริงๆแล้วมันคือตกงานทางดนตรีอะเนาะ แต่ว่า ไม่รู้สิผมว่าคุณจบลำบากลำบนแน่นอน ยังไงก็ตามผมอาจจะเจอคุณแบบแปดปีอะไรเงี้ยนะ เป็นไปได้เลย